หมูตุ๋นตะไคร้อร่อยไม่เหมือนใคร หวานหวานเผ็ดเผ็ดใครกินก็ต้องชอบจ้า อ่ะเรามาดูส่วนผสมมันก่อนเลยนะครับแน่นอนต้องมีซี่โครงหมูอยู่แล้วนะครับผมหนึ่งเลยตัวนี้อ่าแล้วก็มีพริกอาจจะเป็นวันนี้ผมใช้เป็นพริกขี้หนูสวนสีเขียวอาจจะใช้เป็นพริกจินดาแดงก็ได้แต่ว่าพริกขี้หนูสวนจะได้ความหอมเนาะอ่าแล้วก็กระเทียมครับ ตะไคร้ใบมะกรูดจะบอกว่าแค่นี้ง่ายๆเลยแต่ออกมาแล้วอร่อยเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผมเราจะมาทำตัว พริกกับกระเทียมมันก่อนก็คือ เอาลงไปปั่นเลยครับแบบนี้นี่ นะผมใช้ที่สับมือนะอันนี้ ถ้าใครสนใจก็ของผมผมมีจำหน่ายอยู่ตัวนี้ผมนำเข้ามาเองเพราะมันใช้ง่ายดีเนี่ยขี้เกียจตำไงแค่นี้เอง นี่ มันไม่มันไม่ต้องกลัวมันกระเด็นเข้าตาเลอะมือหรือแบบอะไรหรือแบบว่าเราทำน้อยๆเราไม่ได้ใช้เยอะถ้าถ้าใครชอบเผ็ดเนี่ยจริงๆเราเพิ่มได้นะคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมกินเผ็ดน้อยแล้วก็สูตรหมูผัดตะไคร้หรือว่าหมูตุ๋นตะไคร้ของผมเนี่ยนะจะเป็นออกแบบหวานๆเผ็ดๆถ้าสูตรอื่นส่วนใหญ่จะไม่มีหวานนะก็แล้วแต่ความชอบพี่ลองดูเทคนิคแล้วไปปรับเอาอ่ะใส่น้ำมันลงไปในหม้อนิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะตัวนี้เราใช้เป็นหม้อสุญญากาศของแบรนด์ Happy Core ตัวนี้มันจะตุ๋นอาหารได้เปื่อยเร็วแล้วก็ออกมาค่อนข้างสีสวยและกลิ่นดีเพราะว่ามันเป็นสุญญากาศนะเนี่ยพี่ดูนะข้างในมันจะเป็นผิวเคลือบด้วยก็จะทำอาหารง่ายไม่ต้องกลัวติด ปกติเราจะต้องแบบเหมือนไปผัดแล้วมาตุ๋นในหม้อใช่ไหมอันนี้ตุ๋นไปได้เลยครับมันไม่ติดผัดผัดในหม้อแล้วก็ตุ๋นในหม้อได้เลย นะครับนี่พริกกระเทียมลงไปอันนี้แล้วแต่ใครชอบเยอะชอบน้อยชอบเผ็ดมากใส่มากชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยได้หมดนะครับใครจะใส่แบบส่วนใหญ่เขาจะกินเผ็ดกว่านี้ก็เพิ่มไปได้เลย แต่ของผมเป็นแบบหวานหวานเผ็ดๆนะถ้าเป็นสูตรผมอะ่ะ ก็จะไม่เหมือนชาวบ้านเขานิดนึง อ่าเป็นสูตรแบบหวานหวานเผ็ดๆผัดให้หอมก่อน เอาตัวพริกกับกระเทียมให้หอมหน่อยตัวนี้อ่าละนิดนึงแต่อย่าให้มันถึงกับไหม้นะให้มันแค่พอหอมพอ นะครับพอมันเริ่มหอมเนี่ยก็ใส่ตัว ตัวซี่โครงลงไปเลยซี่โครงหมูลงไปซี่โครงหมูเนี่ยแนะนำว่าล้างหลายๆรอบยิ่งดีเพราะว่า ตัวกระดูกหมูเนี่ยมันจะมีกลิ่นกลิ่นในกลิ่นได้ง่ายกว่าตัวเนื้อหมูเพราะฉะนั้นล้างสักสองน้ำสามน้ำก็ได้ครับผมล้างน้ำเปล่านี่แหละบางคนถามว่าต้องล้างอะไรไหมน้ำเปล่าเนี่ยแต่ล้างหลายๆรอบ แล้วก็เอาไปผัดก่อนเราต้องผัดให้มันแบบเขาเรียกว่าเหมือนมันเข้าเครื่องเข้าเนื้อเข้าหอมก่อนแล้วเราค่อยใส่น้ำลงไปต้มนะ ผัดอย่างนี้เลยแล้วก็ตามลงไปเลยจ้ะผมชอบแบบอย่างเงี้ยตะไคร้ให้กลิ่นหอมๆผมหั่นชิ้นใหญ่ผมไม่ซอยเพราะปกติเราไม่ผมไม่ได้กินตะไคร้ไง ครับใบมะกรูดลงไปได้เลยครับผัดไปได้เลยให้กลิ่นมันตลบอบอวนอยู่ในนี้เลยนะและระหว่างนี้เดี๋ยวก็ปรุงรสเลยด้วย นะครับผมทั้งหมดเนี่ยทำจบตอนเริ่มเลย ปรุงรสวันนี้ง่ายๆครับผมใช้ผงปรุงรสตาเชฟบุ๊ก ตัวนี้ นะครับผงปรุงรสตาเชฟบุ๊กตัวนี้ก็ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนชาเต็มๆเดี๋ยวถ้ามันอ่อนไปเราเติมทีหลังได้แต่เราใส่ลงไปตอนนี้ไปผัดให้มันเข้าไปในเข้าเครื่องในกระดูกหมูก่อน นะครับผมแล้วก็ผัดผงปรุงรสลงไปแล้วใช่ไหมก็อาจจะตามด้วยตัวนี้มันให้เค็มแล้วนะครับรสเค็มเรามีแล้วเราอาจจะอยากได้สีนิดๆใช่ไหมครับผมเราก็จะใช้เป็นตัวซีอิ๊วดำผมจะใช้เป็นซีอิ๊วดำหวานตัวนี้ก็เป็นแบรนด์เชฟบุ๊กเหมือนกันไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดถ้าเป็นแบรนด์เชฟบุ๊กจะไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดนะครับ เหยาะนิดหน่อยครับอย่าเยอะอย่าเยอะ ประมาณสักหนึ่งช้อนชานี่แหละให้มันมีสีอ่อนๆเพราะว่าเอ่อหมูตุ๋นตะไคร้หรือว่าหมูผัดตะไคร้เนี่ยมันไม่ได้กินดำปีอยู่แล้วนะ ให้มันมีสีหน่อยแล้วก็มีกลิ่นหอมๆนิดนึงประมาณนี้ เอาละ อารมณ์เหมือนกินซุปเปอร์ขาไก่ที่เป็นน้ำพะโล้อ่ะสีดำๆเข้มๆสไตล์อาหารจีนแต่ดันรสชาติจัดจ้านแบบซุปเปอร์อย่างนั้นนะครับผมผมจะทำออกมาแบบนั้นนะแล้วก็บอกแล้วว่าจะออกหวานๆเผ็ดๆนะครับเพราะฉะนั้นรสชาติหวานเนี่ยผมก็จะใช้เป็นน้ำตาลมะพร้าว อันนี้ก็เป็นน้ำตาลมะพร้าวเชฟบุ๊กอีกนะครับอันนี้ผมเอ่อทำ โอ อี เอ็ม กับชาวบ้านที่อัมพวาเป็นแท้น้ำตาลมะพร้าวแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ไม่ผสมเลยอย่าเพิ่งใส่เยอะครับเดี๋ยวเราค่อยๆเติมอันนี้เราแค่ให้มันเข้าเครื่องเข้าเนื้อเฉยๆ นะครับผม ไม่น้ำตาลของเราก็จะไม่มีเรื่องแบบสารฟอกสีสารกันบูดอะไรไม่มีเลยเป็นน้ำตาลแท้เลยเพราะฉะนั้นเวลาเก็บเนี่ยจะเก็บในตู้เย็นนะ เพราะว่ามันมันมันไม่มีสารกันบูดมันอยู่ในตู้เย็นไงเออมันจะเก็บในตู้เย็นแต่ว่า วิธีสังเกตอ่ะแนะนำเทคนิคไปเลยน้ำตาลมะพร้าวแท้ ถ้าของแท้เนี่ยพี่เก็บในตู้เย็นพี่จะตักได้ เห็นไหม แต่ถ้าเป็นของเทียมหรือของผสมถ้าพี่เข้าตู้เย็นพี่ตักไม่ได้เลยแข็งเป๊กเลยนี่อันนี้คือดูง่ายๆเลยว่าแท้อะ น้ำตาลอีกสักเอ่อประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำตาลนะผงปรุงรสหนึ่งช้อนตาลน้ำตาลหนึ่งช้อนโต๊ะแค่นี้แต่เดี๋ยวเติมเพิ่มได้อันนี้ให้มันเข้าเครื่องให้มันผัดไปก่อนนะครับผมแล้วก็ผัดในหม้อไปได้เลยครับเพราะหม้อมันเป็นหม้อเคลือบอยู่แล้วมันไม่ติดมันเป็นผิวเซรามิก ตัวนี้ได้รับมาตรฐานความปลอดภัยแล้วนะผมเอาไปตรวจเองเลยนะครับผมมีทั้งมอกมีทั้ง ไอ เอส โอ นะ หม้อก็ใช้สบายใจไปได้เลยพี่เลยมันลื่นมากเลยมันไม่ติดเนี่ย ดูดิมันลื่นแบบปื๊ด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 เลยหม้อทำอาหารแล้วแบบสบายเลยนะนะ ไม่ติดอะไรเลยอ่ะ โอเคผัดเครื่องทั้งหมดจนเข้ากันดีเนี่ยดูประมาณให้มันมีความสุกความเกรียมพี่จะรู้จากกลิ่นพี่จะได้กลิ่น พอพี่รู้สึกว่ามันหอมใช่ไหม มันหอมได้ที่แล้วนะพี่ก็เติมน้ำลงไปเลย อ่าเอาให้ท่วมหมูเลยครับพี่ และตัวนี้มันเป็นหม้อสุญญากาศมันทำให้เปื่อยเร็วอยู่แล้วเราก็ปิดฝาเลยปกติทำหมูผัดตะไคร้เนี่ยก็ต้องมีประมาณสัก สี่สิบห้านาทีอะไรเงี้ยเนาะใช่ไหมหรือว่าเกือบชั่วโมงประมาณสี่สิบห้านาทีแต่วันนี้วันนี้ผมจะลองสักครึ่งชั่วโมงพอเพราะหมูผัดตะไคร้เนี่ยมันจะไม่ได้เปื่อยเหมือนซี่โครงหมูตุ๋นแต่เอาแค่แบบพอมันกัดแล้วมันสู้ฟันนิดๆแต่ว่ากัดแล้วหลุดแล้วไม่เหนียวประมาณหม้อนี้ก็ประมาณสามสิบนาทีก็อยู่แล้วเดี๋ยวมาดูกันสามสิบนาที เอาละตุ๋นไปแล้วตอนนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับมาเปิดดูกันก็ต้องบอกแล้วหม้อสุญญากาศเปิดได้เลยนะครับไม่ใช่หม้อแรงดันทำให้อาหารเปื่อยเร็วแล้วก็สามารถเปิดได้ปลอดภัยไม่ต้องกลัวระเบิดอันตรายเลยครับเปิดแบบนี้ได้เลยครับเปิดได้ตลอดเวลาครับผม ว้าวนี่น้ำงวดกำลังดีเลยคุณผู้ชม เอาละโอ้โหแล้วดูนะ โหไม่ติดเลยเฮ้ย โอ้ ดูหม้อดิ โอ้โหอร่อยแล้วครับคราวนี้ อาจจะลองชิมดูสักนิดนึงนะครับว่าอยากจะเติมรสอะไรเพิ่มไหมโหสามสิบนาทีพอดีเป๊ะ นะครับแต่ผมว่าน่าจะพอดีแล้วไม่ต้องเติมอาจจะเหยาะน้ำปลานิดนึงอยากให้หอม อืม มันหวานมาแล้วครับผมขอเหยาะน้ำปลาเพิ่มเค็มนิดนึง หวานหวานเค็มๆแล้วหอมตะไคร้ นะครับเหยาะน้ำปลาลงไปสักประมาณครึ่งช้อนพออย่างนี้ น่ากินมากคุณผู้ชม มันจะเผ็ดอ่อนๆนะครับจะออกไปหวานๆแล้วก็เผ็ดปิดท้ายเนาะ แล้วก็ผมเติมเค็มไปแล้วเมื่อกี้นิดนึงด้วยน้ำปลาแล้วก็หอมเลยคราวนี้ก็ จัดลงจานเลยครับโอ้น่ากินมาก โอ้ยซี่โครงหมูตุ๋นตะไคร้ น่ากินสุดๆ หอมมาก โอ้โห ใครยังไม่มีหม้อสุญญากาศรีบซื้อเลยนะดูดิ ผู้ชมดูดิ เฮ้ย นี่น้ำแห้งน้ำงวดขนาดนี้ไม่มีติดเลยอะเวอร์จริงๆอ่ะ เสร็จแล้วก็บอกแล้วว่าตัวนี้จะต้องเป็นหวานๆเผ็ดๆผมก็โรยลูกโดดเพิ่มไปเนาะ นะครับเผื่อใครชอบเผ็ดก็เคี้ยวกรุบๆไปได้เลยอารมณ์เหมือนกินขาหมูอย่างเงี้ยอ่า นี่เลยครับ เสร็จแล้วครับหมูตุ๋นตะไคร้ทำง่ายต้องเบิ้ลข้าว <laughs> เสร็จแล้วครับหมูตุ๋นตะไคร้ทำง่ายแต่ต้องเบิ้ลข้าวนะครับยังไงอย่าลืมกดแชร์สูตรเก็บไว้เลยนะครับผมและอย่าลืมกดติดตามด้วยผมก็มีเมนูดีๆทำง่ายๆอย่างนี้มาฝากกันเรื่อยๆนะครับกับผมเชฟบุ๊คครับข้อดีของหม้อสุญญากาศ Happy Call คืออะไรนี่คือนวัตกรรมใหม่เทคโนโลยีใหม่ที่ต้องบอกว่าก้าวล้ำเป็นการพัฒนาต่อยอดมาจากหม้อแรงดันหม้อแรงดันคุณทำอย่างนี้ได้ไหมเดือดๆแบบนี้เปิดได้หรือเปล่าหม้อสุญญากาศเปิดได้แบบสบายๆเลยครับไม่มีอันตรายอยากจะปรุงเพิ่มอยากจะเติมน้ำอยากจะดูสีอะไรก็ได้และก็สามารถปิดไว้ได้ข้อต่อมานะครับดีไซน์สวยสามารถใช้ได้กับเตาทุกชนิดนะครับผมประหยัดพลังงานด้วย และใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ ศูนย์ แปด สาม เก้า เก้า แปด แปด สาม หก ห้า ครับ